เพราะงั้นในเรื่องของสัจธรรมพวกนี้เนี่ย ทำเป็นเล่นไปมันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่น นะก็ค่อยเป็นไปอาตมาถึงบอกว่าพยายามภาคเพียรเนี่ยกระเสือกกระสนต่อชีวะชีวิตเพื่อให้ยืนยาวไปเรื่อยๆ มันเป็นการพิสูจน์สัจธรรมพระพุทธเจ้าด้วย นะต่ออายุไข แล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำควรจะเป็นและลึกๆอีก อาตมาว่าอาตมา ดึงเอารายละเอียด ของธรรมะออกมาเนี่ยมันยังออกมาไม่หมดเลย มันยังจะต้องว่ากันไปอีกอ้าวเดี๋ยวก็จะต่อธรรมะแล้วเอาอันนี้ให้จบก่อน นะต่อมาคุณ ไม่ต่ออีกของคุณสงกรานต์ยังมี ข้อปฏิบัติหลักข้อสี่ หลักปฏิบัติหลักคือสี่ข้อแรก นะปฏิบัติหลักคือสี่ข้อแรกหนึ่งสังวรศีลสองสำรวมอินทรีย์สามโภชเนมตัญญุตาสี่ชาคริยานุโยคะถูกต้อง ศีลเป็นหลัก สังวรศีลเป็นตัวหลักศีลข้อนี้เป็นหลักแล้วก็ทุกอย่างรายละเอียดไป ด้วยสามอปนกะปฏิปทาแล้วก็จะเกิดสภาวะจิต ศรัทธาหิริโอตตัปปะพหูสูตร นั่นเป็นสี่ สี่ตัวที่เป็นพลังงานทำงานอยู่ตลอดเวลา ส่วนอีกสามนั่นนะเป็นตัวพลังช่วย วิริยะสติปัญญาชึกชึกช่วยหนุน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 ในปฏิบัติ ศีล หิริโอตตัปปะศีลหิริโอตตัปปะ อาตมาก็ยังขยายความรายละเอียดของศีลหิริโอตตัปปะเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็ยังคุยกับเทวดาอยู่เลยว่าโอ้ยังไงจะขยายความ ละอายอย่างแรงกล้า แล้วก็จะต้องมีความเคารพ
เคารพมีความรัก
ความรักอย่างแรงกล้า เคารพอย่างแรงกล้าอีกเข้าไปอีก พวกนี้ยังขยายความยังไม่ถึงใจเลย ยังรู้สึกว่าจะต้องค่อยๆขยายความ ทำไมต้องแรงกล้า และหิริโอตตัปปะอย่างไร รักอย่างไร เคารพอย่างไร มันมีนัยยะละเอียดที่ลึกซึ้งเนียนใน สุดยอดของจิตวิญญาณเลยนะ
คงคงจะเป็นเพราะว่าใจ
นะ
ยอม ใจคงจะยอมน้อมยอมมอบให้
ใช่เป็นใจที่จริงที่สุดเลยคนที่รู้สึกตัวสำนึกความผิดได้เนี่ยทุกคนเนี่ยสะสมความผิดสะสมความโง่มาเยอะมาก เพราะงั้นผู้ใดเกิดสำนึก เกิดรู้สึกตัวโอ้โห ตัวเองขายขี้เถ้อขนาดนี้เจ้าเลยกูกูกู โอ้โห กูนึกว่ากูเป็นกู Google แล้วนะ ที่จริงมันกูโง่ ไม่ใช่กู Google กูโง่ มันจะรู้สึกตัวเลยว่าโอ้โหน่าอายจริงๆเลย กูเอ๋ยกู น่าอายจริงๆเลย น่าอายอย่างแรงกล้า เพราะนั้นเมื่อสำนึก รู้ว่าโอ้โห อันนี้คือความถูกไม่ต้องเอาตัวตนบุคคล
ครับ
เราไปทำผิดในสิ่งที่ถูก เราไปขบฏต่อสิ่งที่ถูกนี่โอ้โห พอรู้จริงขึ้นมารู้สึกขึ้นมาแล้วมันละอายหนักแล้วมันก็จะรักสิ่งที่ถูกนี่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ไอ้ความรักนี่เป็นความรักสูงส่งบูชาเคารพ
คำละอาย
เห็นไหม นี่ขยายความเป็นภาษาไทยละอาย รักเคารพ ขึ้นขยายขึ้นเห็นไหม คำว่าแรงกล้าเนี่ยมันเป็นน้ำหนักของผู้ที่พลาดพลั้งไปอย่างโง่ๆดักดานเป็น โอ้โห อาตมาคนนึกถึงปราชญ์เอกของคนไทยทางศาสนา ถ้าท่านเกิดจิตตัวนี้เมื่อไรแล้วก็ <laughs> สุดยอดเมื่อนั้นเลยและท่านจะบรรลุเร็วก่อนใครด้วย จริง แต่มันมันเหมือนเส้นผมบังภูเขา เอาเส้นผมออกยังไม่ได้โอ้โหถ้าเส้นผมออกแล้วเนี่ยภูเขาเบ้อเร่อเทอเลย โอ้โห เส้นผมมันไปบังภูเขาได้ยังไงวะ มันจริงเลย เพราะงั้นไอ้เส้นผมนี่แหละคือโลก คือโลกิยะ คืออำนาจลาภยศสรรเสริญสุข มันบังเป็นเส้นผมมันบังภูเขาได้ ให้ พูดให้ตายไงใครก็จะไปเข้าใจได้เชื่อได้ไงเส้นผมมันดันบังภูเขาได้ยังไง แต่มันบังเห็นไหมเนี่ยโดยสัจจะโดยธรรมะเข้าใจจุดนี้ไหม เส้นผมมันบังภูเขาเนี่ย โอ้โห มันเป็นอุทาหรณ์ที่มันชัดมากเลย เห็นไหม เนี่ย นิดเดียวเท่านั้นนะที่มันบังอยู่คุณเอ้ยถ้าเอานี่ออกได้โอ้โหเหลือแต่ภูเขา ตระหง่านเลยนะ
เป็นภูเขาตะนาวศีล
ตะนาวศีลเลยนะ